นิดนึงไปแล้ว
พี่พัดกลัวน้ำ
อืม ที่บ้านเขาก็เล่นน้
อ๋อ
แบ่งอกมา
นึกว่าต้องดูเลิกษ์ก่อนค่อยโดนน้ำ
ไม่ไม่มานี่เลยมานี่ ไม่เกิดมานี่ค่ะ นี่ตีนั่นไงตีเราไม่ถนัดเราก็ขึ้นไป
กิฟ
ตีบนตีบนตีบน
<laughs> โอ้มีการกระดิกนิ้วเรียก
มาตรงนี้เห็นไหม มันก็จะพอดีเนี่ยถ้าสมมุติว่าหน้าเยอะไปก็ต้องอาจจะต้องมาเก็บหน้าอีกสักนิดนึง
อืม
เขาเรียกแบ่งผมแบบไหนอะคะ
อ่านะคะมันก็ได้ช่อเชื่อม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 ไว้หมด
แบ่งผม ข้างหน้าเนี่ยระหว่างคิ้วขึ้นมา มันจะ และข้างหลังนี่จะต้องเป็นเก็บทุยไว้ ให้มันมาปิดทุย ก็คือเอาทุยขึ้นไปอีกหน่อยนึง
ได้ยังเหลือใครยังไม่ได้นั่น เหลือใครยังไม่ได้นั่นเอาลองแบ่งเปลือกม้าตัวนี้ตัวเดียว
พี่วิทย์เอาเกณฑ์อะไรเป็น
จ้ะ
เอาเกณฑ์อะไรวัดนะคะแบ่งผม
อันนี้ก็ตัดทรงรายการ
ว่ามันเป็น
เปลี่ยนสายตาเรา
อ๋อมันเป็นการแบ่งผมแนวแฟชั่นไงจำได้ไหมเวลาผู้ชายเขาแบ่งเขาก็ลากมานี่เลย ลากมาปึ๊บ ลงเกือบ
ก็ตีโค้ง
ลงมาข้างล่างแต่ตรงนี้ต้องตีให้กลม
ตีโค้งใต้ขวัญเหรอคะ
ตีมากไปก็ไม่สวยนะมันต้องพอดีบล็อกเนี่ยต้องพอดีบล็อกของ
ใต้ขวัญนะ
นี่
เขาตรงเนี้ยถ้าสมมติตีน้อยไปมันก็จะหลิมอ่าตีมากไปก็จะเหลือใหญ่ไปนะก็คือมันต้องมีปริมาณที่พอดีนะคะบางทีถ้ารูปให้ดูมันก็จะมีบนมีลงมาแล้วก็มีลงมาแล้วก็จะมีแบบตัวแหลมก็มีนั่นเธอต้องทำกันดีนะคะอุ้ยเหยียบใครวะ
อ่ะไม่เป็นไรค่ะ
ได้ยังได้ยังอ่ะมาดูพี่วิทย์ติดกิ๊บก่อนเร็วใครยังไม่ได้ทองใครยังไม่ได้ทำทำยังเอาเกือกเลยค่ะ
เกือบไปเลย
เอาออกเอาออกเอาออก
สวย
เอาทำเกือกก่อน
อาจารย์ไม่ชมนางเสียใจ
สวยค่ะสวยสวยแล้วสวยแล้วแหม หันมาทางฉันฉันก็ว่าอะไรวะ
ไม่ รอคำชม
ไม่จำเป็นต้องติดตัวเดียวอะติดติดหลาย
รอ
ๆ ตัวก็ได้
เพราะว่าผู้ชายเนี่ยมันจะผมสั้นแล้วก็
ผมก็สั้น ได้
มัน
มันจะดีดออก
ขมวดไม่ได้
อ่า
ขมวดไม่ได้นะคะ เกือบเกือบแล้วเกือบไม่เอออันนี้เกือบไหมคะแต่ว่าเราพุ่งมาข้างหน้าด้วยนะ
กอไก่นะคะ
ยาว
<laughs> กอไก่
อันนี้เกือบยาว
เกิบเกิบ
อ่าอย่า
เกือบยาวถึงข้างหน้า
อ่า ข้างๆมันจะ slope มันจะ
อ้าวนี้เราก็มาดูด้านข้าง นะกระโหลกศีรษะเขาเป็นไง
เต็ม
หลิมไหมนิดนึงนะ
หลิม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 
หลิมสิเนี่ยเห็นไหมแล้วเวลาเราตั้งเราตั้งเบอร์เราต้องตั้งอยู่แค่นี้ค่ะด้านบนต้องเหลือไว้กบนะทำได้ยังว่าคนจะขึ้นไปแค่ไหนอืมแต่นี่ผมเดิมเขาขึ้นไปเยอะแล้วไงคะ
หลิมหลิม โอเค เราก็ได้นิดเดียว
หมายถึงหัวหลิมเราก็ต้องเอาผมมาช่วยทำให้มันผม
ช่วยทำให้มันทุย
ปิด
มันตั้งขึ้น
ถ้าสมมุติว่าเราตั้งกรอบใหม่ปุ๊บตรงนี้นะคะเราสามารถ
มันจะ มันจะทำให้ผมอย่างนี้ใช่ไหมหัวก็จะเป็นฉากฉากดังนั้นผมก็ต้องเริ่มยื่นออกมา
ใช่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  แต่ทีนี้ว่า two block คือการแต่งให้สวยทำให้เป็นบล็อกด้านล่างนะคะ ถามว่าตรงนี้สามารถไถยาวเป็นเบอร์สองลงหนึ่งหรือเบอร์หนึ่งได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม ถ้าสมมุติว่าได้ดูจากอะไร เห็นนะที่ยังทำอยู่นะ เกือกม้า เอาเกือกม้า
หัวเขาหลิม
แต่สอนจะตายไปนู่น
เราต้องให้บานออกหน่อยใช่ไหม
ถ้าสมมติอ่ะเราทำแค่ช่อหน้าไง
มันก็ช่วยหน้า
ช่อหน้าถ้าสมมติว่าทำเบอร์หนึ่งได้เนี่ยเหตุผลมาจากอะไรบ้างที่สามารถตัดเบอร์หนึ่งได้
หัวหัวฟาด
เฮ้ยนั่นไปไหนแล้วล่ะ นิดอะไปห้องน้ำเหรอ
เข้าห้องน้ำ
อืม
อ่ะ ดูผมด้านบนดิ ปิดมิดไหม ด่านด่านแรกเลย ถ้าผมด้านบนสามารถปิดมิดเราสามารถทำเบอร์หนึ่งได้ ผมด้านบนนะสามารถปิดมิดน่ะ แต่ถ้าปิดไม่มิดไม่ได้
อืม
แค่นี้เองนะคะ แต่สมมุติว่าถ้าอยากจะ คือเป็น two block เป็นอะไรที่ไม่เหือด ไม่เถื่อน ก็สามารถเป็นเบอร์สอง ตรงนี้เป็นเบอร์สามได้นะคะ ตรงนี้เก็บไว้ได้อย่างเงี้ยมันถึงทำได้หลายรูปแบบไง แล้วแต่ความคิด บางทีมันต้องดูช่างคนอื่นตัดว่าเขาคิดอะไร
ทุบล็อก